โอ้โห น้ำตาล อาหาร เมื่อกี้มาส่งอาหาร อ๋อ <laughs> โอ้ยคน อืม
นี่เหรอ ว้าว
อืม
คลิปนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณเอกสิทธิ์นะคะ ที่ส่งอาหารมาให้เด็กๆเพิ่งถึงเมื่อกี้เลย แบบ วันนี้
ไก่
สมบูรณ์เพื่อนเยอะอะไร ไม่ทอน
<laughs>
ไม่ ไม่ทอนอยากกินเหรอ
อืม วัวกินไม่ได้นะครับ
มันกินไม่ได้ อ๋อ
อันนี้ขอบคุณคุณเอกสิทธิ์นะครับส่งอาหารมาให้ครับ หนึ่งกระสอบ เฮ้ย อืม
ไมคอนต้องการอะไร
อืม
มันกินบ่ได้ จะให้
เดี๋ยวเดี๋ยวแจกทุกตัวครับ แต่วัวน่าจะกินไม่ได้นะครับ ไก่นะไก่นะกินได้แน่นอนนะ
ไป
กำลังกินเลย
ไมคอน ไปให้พี่สมบูรณ์กินดิ สมบูรณ์
เพราะว่านี่
ไม่ไม่ให้ไก่
ไล่ไก่
มาเร็วๆ ไม่ต้องแบ่งไก่เลยหรอก
อืม มาให้พวกนั้นด้วยนะ
โอ้โหดูฮารุวิ่ง
หาลูกมาแล้วโอ้ย เนี่ยหาลูกมาแย่งพี่สมบูรณ์แล้วเนี่ย ไก่ก็อยากแย่ง ฮัลโหล มา ไป ให้พี่สมบูรณ์กิน อืม อืมอืม นะแย่งกันกับ
ไปไปกิน
เดี๋ยวอาหารเก็บไว้หน่อยน้ำตาล ไก่ไก่ไก่ น่าจะอิ่มแล้วล่ะ อืม อืม เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป
เบคอน ที่ใส่